เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ ปูตินมั่นใจ เหนือกว่าทั้งในน้ำและบนฟ้า ลงนามในหลักนิยมกองทัพเรือล่าสุด กำหนดสถานะใหม่ให้สหรัฐ รัสเซียกับสหรัฐนั้นชาวโลกรู้กันดีค่ะว่าเป็นคู่แข่งทั้งในด้านของระบบอาวุธ ระบบปัญญาประดิษฐ์อัตโนมัติ เรดาร์ และอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และล่าสุดนี้ปูตินก็ยังได้มีการลงนามประกาศให้โลกรู้กันชัดๆค่ะว่าสหรัฐไม่ได้เป็นเพียงคู่แข่งเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นภัยคุกคามของรัสเซียอีกด้วย วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ตรงกับวันกองทัพเรือนะคะ Navy's Day ของรัสเซียค่ะ ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูตินก็ได้ลงนามในหลักนิยมฉบับใหม่ของกองทัพเรือ ซึ่งมีความยาวถึง ห้าสิบห้า หน้าค่ะและหลักนิยมใหม่นี้ก็มีเนื้อหากำหนดสถานะให้สหรัฐค่ะว่าให้เป็นคู่แข่งแล้วก็เป็นภัยคุกคามหลักของรัสเซีย รวมถึงการวางเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่มีแผนการยกระดับให้รัสเซียก้าวขึ้นเป็นชาติมหาอำนาจทางทะเลโดยเฉพาะในน่านน้ำสำคัญค่ะอย่างเช่นทะเลอาร์กติกและทะเลดำ หลักนิยมระบุว่าภัยคุกคามหลักของรัสเซียในตอนนี้ก็คือ นโยบายเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐนั่นเอง ที่หมายจะครอบคลุมมหาสมุทรทั่วโลก และการเคลื่อนไหวของพันธมิตรทางทหารกลุ่ม NATO ที่ขยายอิทธิพลเคลื่อนเข้ามาใกล้พรมแดนรัสเซียมากขึ้น นอกจากนี้รัสเซียยังอาจใช้กำลังทหารของตนอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ในมหาสมุทรโลก หากกลไกอำนาจอื่นๆอ่อน เช่น เครื่องมือทางการทูตและเศรษฐกิจไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และหลักนิยมก็ยังบอกว่ารัสเซียกำลังให้ความสำคัญในการพัฒนายุทธศาสตร์และความร่วมมือทางเรือกับอินเดียค่ะ ตลอดจนความร่วมมือในวงกว้างกับอิหร่าน อิรัก ซาอุดิอาระเบีย และรัฐอื่นๆในภูมิภาคด้วย หลักนิยมบอกว่ามหาสมุทรอาร์กติกซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับรัสเซีย โดยที่ผ่านมาสหรัฐได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า รัสเซียกำลังพยายามทำสงครามในพื้นที่นี้ ขณะที่รัสเซียก็กล่าวหาสหรัฐค่ะบอกว่าพยายามส่งกำลังทหารเข้าไปควบคุมโดยมิชอบ ด้วยหลักนิยมนี้สหพันธรัฐรัสเซียจะปกป้องผลประโยชน์ของชาติในมหาสมุทรทั่วโลกแน่วแน่และเด็ดเดี่ยว และการมีอำนาจทางทะเลที่เพียงพอจะรับประกันความปลอดภัยและป้องกันพวกเรานะคะ พวกเรานี่ก็คือชาวรัสเซียนั่นเองในเอกสารระบุแบบนี้นะคะคำพูดของปูตินเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงความขัดแย้งในยูเครนค่ะ แต่ว่าหลักนิยมทางทหารฉบับใหม่นี้มันเป็นนัยยะถึงการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ทางการเมืองของรัสเซียในทะเลดำแล้วก็ทะเลอาซอฟค่ะ หลังลงนามในหลักนิยมปูตินก็ยังกล่าวยกย่องซาร์ปีเตอร์มหาราชอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซาร์นี่ก็เป็นอดีตผู้นำจักรวรรดิรัสเซียค่ะที่ทำให้รัสเซียเนี่ยเป็นมหาอำนาจทางทะเลแล้วก็ยกระดับสถานะระดับโลกของรัสเซียในอดีตด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งมอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงค่ะที่ชื่อว่าเซอร์คอนให้กับเรือรบแอดมิรัลกอสคอฟนะคะและกองทัพเรือรัสเซียซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วแล้วก็จะนำไปประจำการในจุดที่เป็นผลประโยชน์ของชาติรัสเซียค่ะ ปูตินกล่าวว่าเราพร้อมใช้ทุกวิธีการในการป้องกันประเทศอย่างแข็งแกร่งและสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือแสนยานุภาพของกองทัพเรือที่ตอนนี้สามารถตอบโต้ต่อผู้ที่รุกรานอธิปไตยและเสรีภาพของเราได้อย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าฟาดอันนี้คำพูดของปูตินนะคะนอกจากนั้นปูตินยังเสริมอีกค่ะบอกว่ากองทัพเรือของเราทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีเกียรติในการทำหน้าที่ด้านยุทธศาสตร์ตามแนวพรมแดนและในพื้นที่มหาสมุทรต่างๆทั่วโลกกองทัพเรือของเรามีความพร้อมเป็นอย่างมากโดยมีหน่วยปฏิบัติการทั้งบริเวณชายฝั่งบนผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำด้วยและปฏิบัติการอื่นๆซึ่งพวกเขาพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องในเรื่องของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงซิครอนซึ่งไม่มีขีปนาวุธใดลอกเลียนแบบได้และก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้มากเท่ากับซิครอนนี้ ปูตินบอกว่าผมขอเรียนต่อสหายที่รักทุกท่านว่าการส่งมอบให้กับกองทัพเรือรัสเซียจะเริ่มขึ้นภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วเซอร์คอนค่ะเป็นอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงถึงเก้าเท่าค่ะแล้วรัสเซียก็ได้ทำการทดสอบการยิงจากเรือรบแล้วก็เรือดำน้ำในปีที่ผ่านมานี้เองนะคะทั้งนี้ค่ะรัสเซียเนี่ยที่ผ่านมาเคยเปิดตัวเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าแบบซุคฮอยซูห้าสิบเจ็ดมาแล้วนะคะอันนี้เป็นเรื่องทางน่านฟ้าบ้างค่ะโดยตามสมรรถนะแล้วผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ารัสเซียล้ำยุคแล้วก็สมรรถนะเหนือกว่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าของสหรัฐอย่างแน่นอนอเล็กเซียค่ะลีออนโคฟผู้เชี่ยวชาญทางทหารของรัสเซียเขากล่าวกับสื่อนะคะว่าต่อให้ความเห็นของสื่อตะวันตกบางรายก็อาจจะอ้างว่าเครื่องบินขับไล่ซูห้าสิบเจ็ดของรัสเซียเนี่ยมันล้าหลังกว่าเครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง แล้วก็เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐก็ตาม แต่อเล็กเซียนะคะ พูดออกมาทั้งขำและยืนยันค่ะ บอกว่าเกทับเลย ว่าเครื่องบินขับไล่ไอซูห้าสิบเจ็ดเนี่ยเหนือกว่าแน่ๆ ซึ่งวัดกันที่จำนวนแล้วก็ความหลากหลายของระบบอาวุธค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นแนวทางการแก้ไขปัญหาล่าสุด เช่น นักบินที่สอง ในฐานะระบบที่อำนวยความสะดวกการควบคุมเครื่องบิน และปฏิบัติการรบเรดาร์ที่ครอบคลุมรอบตัวที่เห็นทุกอย่าง และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุคบนเครื่องบินขับไล่ซูห้าสิบเจ็ดนั้น ทิ้งให้คู่แข่งอย่างสหรัฐตามหลังไปอยู่ไกลห่างลิบลับไปแล้วค่ะ และยังกล่าวอีกว่ามันเป็นเวลานานมาแล้ว ที่หลายคนแล้วก็หลายสื่อค่ะต่างเชื่อกันว่าโลกนี้มันมีเพียงเครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง และเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า เท่านั้น ที่ถูกเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้า แต่ว่าเครื่องบินเหล่านี้ขาดอยู่หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งสัญญาณเรดาร์ที่ต่ำค่ะ ซึ่งมันอาจจะทำให้ถูกยิงตกร่วงได้ ตะวันตกค่ะเขาชี้ว่ารัสเซียเนี่ยล้าหลัง แต่ว่ารัสเซียบอกจะว่าอย่างไรก็ตามค่ะ แต่ไม่ใช่ในกรณีของซูห้าเจ็ดอย่างแน่นอน ทั้งนี้ค่ะ ซุคฮอยซูห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจยุคที่ห้าที่สร้างในรัสเซีย ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายทุกรูปแบบ ทั้งเป้าหมายทางอากาศ เป้าหมายภาคพื้นดิน แล้วก็เป้าหมายทางเรือค่ะ เครื่องบินขับไล่ซูห้าสิบเจ็ด มีคุณสมบัติวิทยาการตรวจจับได้ยาก โดยการใช้วัสดุผสมเป็นส่วนใหญ่ มีขีดความสามารถในการทำความเร็วเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียง ติดตั้งด้วยระบบอุปกรณ์วิทยุไฟฟ้าประจำเครื่องที่ก้าวหน้ามากที่สุดในโลก รวมถึงคอมพิวเตอร์ประจำเครื่องที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถเรียกได้ว่านักบินที่สองไฟฟ้าค่ะ ระบบเรดาร์เนี่ยมีตลอดทั่วเครื่อง และก็นวัตกรรมอื่นๆบางอย่าง โดยเฉพาะห้องบรรทุกอาวุธภายในลำตัว โดยซูห้าสิบเจ็ด เครื่องแรกเนี่ยได้ถูกส่งมอบในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแล้ว ท่ามกลางความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นทุกทีนะคะ ปูตินก็ส่งสัญญาณความพร้อมที่ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาว่าความต้องการของรัสเซียคืออะไร แล้วก็ดูไม่ได้เกินจริงค่ะ ถ้าจะกล่าวว่าแสนยานุภาพของกองทัพรัสเซียในวันนี้นะคะ แข็งแกร่งที่สุดแล้วในโลก และพร้อมที่จะตอบโต้ผู้รุกรานได้รวดเร็ว ดุจสายฟ้าฟาดอย่างที่เขาพูดเอาไว้ค่ะ